สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะ ถามเพื่อนๆว่าต้นไม้ต้นชนิดนี้คือต้นอะไรคะ ใครเคยปลูก บ้านไร่วังพยอมเคยเห็นเพื่อนๆในช่อง แต่จำไม่ได้แล้วว่าของใคร เห็นแวบๆนะคะว่าใบเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่าต้นอะไรคะ ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอดีเลยเพื่อนที่ชื่อว่าคุณน้อยให้มานะคะ ยังชำยังปลูกไม่หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระถางปลูกกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้จักต้นไม้ชนิดนี้ก็ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ คือคุ้นๆเหมือนกันนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมเองไม่มีนะคะ อันนี้เพื่อนให้มานะคะ คือคุณน้อยให้มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกลงกระถางกัน ปลูกลงไว้ให้เขาติดก่อน รากก่อนนะคะ อาจจะเอาไว้ปลูก แล้วก็เอาลงดินก็ได้ เพราะบ้านไร่ของพยอมไปเห็นที่บ้านของเขา ที่บ้านของเขา เขาปลูกใส่กระถางไว้ แน่นตึ๊บเลย เขาบอกว่าปลูกลงดินได้ ก็เลยจะคิดว่าถ้ารากเขาติดดีก็ว่าจะเอาปลูกลงดินรอฝนตกนะคะ เขาก็จะออกเหี่ยวเหี่ยวนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ใบถ้าของเขาเต็มที่แล้วนะคะ ใบเขาจะเป็นลายแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยอยากทราบนะคะว่า นี่คือต้นอะไร ใครทราบช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก้านในใบเขาจะเป็นลายสีชมพูนะคะ แต่ เคยเห็นที่บ้านของคุณยายอีกบ้านหนึ่งนะคะ มีอยู่ คุณยายบอกว่าเป็นไม้สมัยเก่า เขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะว่าชื่ออะไร แต่ก็สวยดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ มาเจอเจอมาปลูกบ้านอยู่ ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ